สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกแล้วนะครับกับงาน Revo Racing Mania ครับและตอนนี้พวกเราอยู่ในรายการ
นั่งยางโง่
โมเรื่องแม็กค่ะ
แน่นอนครับวันนี้ผมมีพิธีกรคู่ใหม่มาแล้วครับจากหลังจากที่พิธีกรของผม <laughs> หายหายไปนานอ๋อไม่ใช่ น้องติดภารกิจครับแต่ไม่เป็นไรครับน้องไม่อยู่เป็นเรื่องที่ดีของผมนะครับเพราะทุกครั้งที่ไม่มีพิธีกรคู่ผมก็มักจะมีคู่ใหม่ที่ดีกว่าเดิม <laughs> โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นสนามที่ สาม ของ Revo Racing Mania แล้วนะครับสนามนี้จัดขึ้นที่สนามกระท่อมเจ้าเงาะจังหวัดชลบุรีนะครับสำหรับกิจกรรมในงานก็มีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็รวมไปถึงรถที่นำมาโชว์กันในงานในวันนี้นะครับโดยเฉพาะล้อ cosmis ครับใส่รถที่โชว์ในงานเยอะมากๆรวมไปถึงรถ prototype นะครับที่นำมาโชว์ในงานนะครับที่เป็นต้นแบบของการตกแต่งนะครับด้วยล้อของ cosmis ก็เยอะมากๆในงานนี้นะครับสำหรับกิจกรรมในงานต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับงานนี้ใครที่ยังไม่เคยมานะครับเข้าชมฟรีนะครับแถมมีกิจกรรมในงานแจกของรางวัลอีกเยอะแยะมากมายครับเดี๋ยววันนี้กิจกรรมในงานจะสนุกสนานแค่ไหนและมีอะไรบ้างพาไปชมกันเลยครับ ผมจะไปตามหาสาวๆที่มาในงานนี้กันนะครับและที่สำคัญนะครับวันนี้เราอยู่ในงาน Racing Mania ผมจะไปถามสาวๆว่าเขาอยากเป็นอะไรกันในงานเพราะในงานนี้มีของมาโชว์เยอะมากแล้วเพราะอะไรเขาถึงอยากเป็นอย่างที่เขาอยากจะเป็นอยากรู้ยังอยากรู้แล้วป่ะ สวัสดีครับสวัสดี <laughs> อยู่บูธก่อนด้วยนะ เมื่อกี้ขอยืนตรงกลางอ่ะโอเคตอนนี้เราอยู่สาวๆจากบูธ
คอส
อ่าโอเคครับและแน่นอนครับอย่างที่ผมบอกไว้ครับวันนี้ผมจะพาไปดูกันว่าสาวๆที่มาในงาน Revo Racing Mania เขาอยากเป็นอะไรในงานกันบ้างเอออยากรู้ยัง ยังถ้ายังนับหนึ่งถึงร้อย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปถามสาวๆจากบูธ cosmis กันก่อนดีกว่าว่าถ้าเราอยู่ในงาน Revo Racing Mania เราอยากจะเป็นอะไรในงานหรืออยากจะเป็นส่วนไหนของงานแล้วเพราะอะไรถึงอยากเป็น
หนูอยากเป็นสนามแข่งค่ะ จะได้มีคนมา burn ยางบ่อยๆ
อ๋อสนามนี้เป็นสนาม drag <laughs> เขา burn กันทุกคัน <laughs> อยากเป็นสนามเพราะเพราะเพราะชอบเพราะชอบโดน burn
แฮชแท็ก
อ๋ออยากโดน burn
แฮชแท็กวันนี้อยากโดน burn ค่ะ
<laughs> อ่ะโอเคแล้วหนูล่ะ
ส่วนหนูนะคะ หนูอยากเป็นยางค่ะ เพราะว่ายางอ่ะ มันก็จะมีคนมาจับใช่ไหมว่าแบบมันนิ่มไหมมันแข็งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเอออันนี้น่าสนใจอยากเป็นยางอันนี้น่าสนใจ
จับอะไรตลอดเวลา
<laughs> เออโอเคน่าสนใจเพื่อนๆหลายคนคงถามทำไมพี่ตูนไม่ให้รู้จักชื่อน้องสองคนยังครับเอาไว้ท้ายคลิปถ้าอยากจะรู้จักก็ติดตามท้ายคลิปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าสาวๆที่มาในงานนี้เขาอยากเป็นอะไรกันบ้างไปเลยครับ
ถ้าเปรียบเทียบตัวเองภายในงานนี้อยากเป็นอะไรคะ
อุ๊ยอยากเป็นเสาไฟ
ทำไมอะคะ
เอาไว้รูด
อ่ะ
อ่าอยากเป็นกรรมการค่ะ
ทำไมคะ
จะได้ตัดสินทุกคนเออ
อันนี้เล่นของสูงนะคะ
ไม่ของ
อันนี้เล่นของสูง
อยากเป็นผู้ควบคุมค่ะอ่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโปรโมทนิดนึงนะคะบูธนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เป็น เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ ค่ะ วันนี้เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับโตโยต้ารีโวนะคะ แล้วก็ในงานเนี่ยค่ะมีส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะ แวะมาหานาดาที่บูธได้เลยนะคะ
นะคะมาหาสาวๆนะคะอันนี้มาลูดสาวอันนี้เป็นกรรมการนะคะ โอเคขอบคุณมากค่ะ ค่ะแล้วก็อยู่กับอีกหนึ่งสาวนะคะ จะบอกว่าโห เออบึ้มมากอ่ะ เราสู้ไม่ได้นะ
โอ้ยจริงเหรอ
เราสู้ไม่ได้นะอ่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกอแก้วค่ะ อยู่บูธซีคราวค่ะ
อ่านะคะ ก็วันนี้นะคะจะถามหนึ่งคำถามอ่ะ
ถ้าเปรียบเทียบตัวเองภายในงานนี้อยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นนักแข่งค่ะ
อุ้ยทำไมอะคะ
เพราะว่าเป็นคนที่เร็วแล้วก็แรงมากนะคะ
จริงป่ะขนลุกเลยพี่ตอนก้มเมื่อกี้
อะไร
ขนลุกนี้เพราะอะไร
ขี่ไม่ใช่
แบบว่าเออน้องเขาเซ็กซี่ไงอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะก็ฝากมาหาน้องเขาได้นะคะที่
ใช่
ค่ะ
บูธถ้าอยู่นะคะภายในวัน
ถ้าอยู่นะคะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบตัวเองภายในงานเนี้ย อยากเป็นอะไร เพราะอะไรคะ
อยากเป็นอะไร
เอาเริ่มจากออาย
ก็อยากเป็นเนี่ยแหละค่ะ น้ำมันเด็กออยนี่แหละค่ะ เพราะว่าช่วยให้รถที่ปรับแต่งนะคะ มีสมรรถภาพที่ดียิ่งขึ้นค่ะเอ
โอ้
หล่อลื่นน่ะหล่อลื่น
อ
หล่อลื่นหล่อ
น่ะ
รอเลย
ลื่นอ่ะพี่ก้าวล่ะ
อยากเป็นอะไรดีอ่ะ
หนูอยากเป็นอะไรจ๊ะ
อยากเป็นเครื่องยนต์ก็ได้
ทำไมอะ
เพราะเราแรง
เอ้ยอะไรแรง
ยืนใกล้นี่ร้อนเลยนะเนี่ย
อ่า
หนึ่งบูธนะคะ กับสองสาวนะคะ บูธอะไรคะ
ไว้ยูนิเคิล
ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอะไรคะ
เออเป็นผลิตภัณฑ์แบบดูแลทำความสะอาด
ทำความสะอาด แล้วก็มีแบบผลิตภัณฑ์หลาย ๆ ตัวแบบครบวงจรเลย
ใช่ค่ะ
อืมนะคะครบวงจรเลยนะคะ สาวๆคนนี้ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อบูค่ะ
น้องโบ
อุ๊บอีฟค่ะ
อ่ะโอกิฟนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนถาม
อ่า เดี๋ยวจะถามนะคะว่าถ้าสมมติว่าภายในงานเนี้ย อะไรนะมึง
เป็นอะไรค่ะ
อยากเป็นอะไรภายในงาน
อ๋ออยากเป็นอะไรภายในงานนะคะอ้าว
อยากเป็น อาหารค่ะ
เออ
อ่า
อ่า
ทำไมอ่ะ
จะได้มีคนมากินเยอะ ๆค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถามอีกนิดนึงเป็นอาหารอะไรดีกว่า
เอาแบบส้มตำละกันแซ่บดี
เออแซ่บดี อ่า แล้วส่วนตัวเอง
งั้นหนูอยากเป็นคนชิมก็ได้ค่ะเพราะว่าชอบกินอาหารแซ่บ
ทำไมอะ
เออคือแบบว่า
เอ้ยเอ้ยสองคนนี้มันยังไงมึง
คือเธอเข้าใจไหมเวลาที่เราเป็นคนชิมอ่ะเราก็จะได้ลองไปเรื่อยๆไงเออเราก็แบบว่ายังไม่เลือกค่ะเออยังไม่เลือกไปเลย
ขายได้เรื่อยๆนะมึงเออ
ๆจุบจิบ ใช่
โอเคนะคะบูธ Nexter นะคะ เป็นบูธเกี่ยวกับผ้าเบรกนะคะ ที่ทุกคนรู้จักนั่นเอง ชื่ออะไรคะ
ชื่อการ์ตูนค่ะ
การ์ตูนน่ารักมากนะคะ สดใสนะคะ เป็นน่าจะเป็นแบบดาวใหม่ไฟแรง ไม่ไม่เหมือนเราอ่ะ แล้วเราล่ะ
เราก็เด็กใหม่
ใหม่ใหม่เป็นพักๆนะคะ โอเค อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนถาม
อ้าว
ค่ะ
สมมติว่าจะถามว่าถ้าเปรียบเทียบตัวเองภายในงานเนี่ยอยากเป็นอะไรเพราะอะไร
ขอเป็นผ้าเบรกแล้วกันค่ะ ขอเป็นของตัวเองแล้วกันอ่า
เอ้ยอ่ะเพราะอะไรคะเพราะอะไร
ก็จะได้แบบว่ามีคนหยุดที่เรา เออ
แล้วตอนนี้ตอนนี้มีหรือยังคะ
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะอ่า
อ่าเดี๋ยวนี้เราก็อยู่ที่บูธ
Energizer แบตเตอรี่ค่ะ
อ่านะคะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแบงค์รำนะคะ
อุ้ยแป้งรำด้วยรำจริงหรือเปล่า
อยากจะถามแป้งรำอ่ะให้น้ำถามนะคะว่าถ้าอยากเอ่อเปรียบเทียบตัวเองภายในงานอยากเป็นอะไรเพราะอะไรคะ
อ่ะ
แน่นอนค่ะ ก็ต้องเป็นแบตเตอรี่แน่นอนอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าอยากเพิ่มกำลังให้พี่ๆนะคะ
ในขอเพิ่มกำลังอีกรอบได้ไหมคะเออ
เพิ่มกำลังค่ะ
ทุกคนจะบอกว่าแบตเตอรี่ลูกใหญ่มากอ่ะ เนี่ยอยู่ใกล้เนี่ย
ไหน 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 อ๋อเออลูกอ๋อ
ลูกใหญ่มากอ่ะ
เออ
โอเคก็เดี๋ยว
โอเคค่ะ
อยู่กับอีกหนึ่งสาวนะคะสี่ชุดแจ่มมากนะคะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อกัดค่ะ
น้องกัดนะคะ แล้วอยู่บูธอะไรคะ
บี เค Class ค่ะ
ขายเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
ขายคาร์ดค่ะพี่
เออขายคลัชนะคะ
เออ
น้องเขาน่ารักนะเป็นคนพูดเพราะอ่ะ
จริงๆหนูก็เอาการอ่ะเออ
คลัช
เราไปตลกซะแล้ว
ตลกแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวให้เพื่อนถามอีก
อ่าวันนี้นะคะอยากจะถามว่าถ้าเปรียบตัวเองภายในงานอยากเป็นอะไรเพราะอะไรคะ
ก็ต้องเป็นคัดกุงกิงตัวนี้ค่ะของ บี เค Card เพราะว่าเขามีโรงงานผลิตเอง
อุ้ย ผลิตเอง
ตัวหนูก็มีโรงงานผลิตเช่นเดียวกันค่ะ
เฮ้ยผลิตอะไรคะ
ผลิตลูกค่ะ
ผลิตเหรอ
ตอนนี้หาพ่อพันธุ์อยู่นะคะ
เอ้ ย
เพื่อนๆและนี่ก็คือกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งกิจกรรมของงานนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ากิจกรรมนี้จัดขึ้นมาตั้งแต่เช้าตั้งแต่เริ่มงานแล้วแล้วผมต้องบอกก่อนว่ากิจกรรมนี้ครับจัดตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนครับโดยเฉพาะไฮไลท์พิเศษที่อยู่ด้านหลังผมนะครับเป็นการแข่งขัน drag นะครับรายการพิเศษนะครับที่แข่งกันอยู่ตอนนี้อ่าก็ต้องบอกว่าสำหรับ Revo Racing Mania เป็นการรวมสำนักรถ drag อันดับต้นๆของประเทศไทยมาอยู่ที่นี่นะครับรวมไปถึงงานนี้นะครับยังเปิดโอกาสให้พี่ๆเพื่อนๆที่ใช้ Revo นะครับนำรถของตัวเองนะครับเข้ามาวิ่งในสนาม drag กันได้แบบฟรีๆด้วยนะครับและที่สำคัญครับสมัครฟรีแล้วยังมีเงินรางวัลให้อีกเยอะแยะมากมายนะครับใครที่ยังไม่เคยลองนะครับขับในสนามจริงๆผมแนะนำให้มาที่นี่เลยนะครับเพราะรายการนี้เขามีจัดขึ้นแข่งขันหลายรุ่นมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น bracket นะครับรถตู้ก็มานะครับรุ่นเทอร์โบก็มานะครับจะเป็นเทอร์โบเดิมเทอร์โบแต่งที่นี่ก็มีรวมไปถึงนี่ครับ Big Six อันดับต้นๆของประเทศไทยที่กำลังลงทำการแข่งขันกันอยู่นี้นะครับอย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่เคยเข้าไปติดตามนะครับในงาน Revo Racing Mania หรือยังไม่เคยมา หรืออยากจะลองขับในสนามจริงๆครับ แนะนำครับงานนี้ดีมากๆเลยครับ และนี่ก็คือกิจกรรมทั้งหมดในงาน Revo Racing Mania นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ไม่เคยมางานนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับ ใครที่ใช้ Revo หรือว่ารถ Toyota อยู่นะครับ งานนี้ไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาดครับ เพราะว่ากิจกรรมในงานนะครับ วันนี้รวมไปถึงงานอื่นๆนะครับที่จัดหลาย ๆ ภาคนะครับในประเทศไทยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยไปแนะนำให้ไปเที่ยวงานนี้เลยครับ รวมไปถึงด้านหลังนี้ที่เห็นอยู่นะครับ อาหารทั้งหมดนี้นะครับที่พวกเราสั่งมาเลี้ยงพี่ๆเพื่อนๆที่มาเที่ยวในงานนี้ทุกคน ไม่ใช่ ในงานเขามีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย แล้วก็ยังมีอาหารเลี้ยงด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามพวกเรานะครับ พี พี Super Wheel Cosmis Wheel นะครับ Naya Wheel Force Wheel อาวิแลกฟอร์ดนะครับ เยอะแยะมากมายให้ติดตามนะครับ รวมไปถึงช่องทาง YouTube TikTok นะครับจาก พี พี Super Wheel ด้วยนะครับ ก็เข้าไปดูผลงานของพวกเรากันได้นะครับ พวกเราไปจัดกิจกรรมที่ไหน งานสนุกแบบไหนก็เข้าไปติดตามพวกเราข้างในนั้นกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของพวกเราด้วยนะครับ